อ่ะก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับผมจางกิจนักคำนวณนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเนาะแบ่งปันสูตรนะครับอย่างที่บอกนะว่า ว่าผมเนี่ยจะจับสองสูตรเนี่ยมาชนให้นะครับซึ่งสองสูตรนี้นะครับสองสูตรนี้นะครับผมนะที่ผมจับมาชนกันให้เนี่ยเข้าสามตัวนะครับเข้าสามตัวเกือบทุกงวดนะครับผมนะหลุดสามตัวไปแค่เอ่อ งวดเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ย นอกนั้นเนี่ยเข้าสามตัวหมดเลยนะครับผมนะสถิติเข้ามาแล้วประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวดนะทุกท่านเจ็ดงวดเข้าสามตัวไปหกงวดนะฮะหลุดไปแค่งวดเดียวนะครับหลุดไปแค่งวดเดียวนะสามตัวนะครับแต่ก็เข้าไปสองตัวนะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่เข้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมนะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีเอ่อท่านผู้ชมนะครับสวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมอ่าสวัสดีทุกท่านเลยนะครับบางทีผมไม่ได้อ่านชื่อผมต้องขออภัยด้วยนะนะครับเออเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันใครรอสูตรนี้บ้างนะครับผมนะช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันสำหรับสูตรนี้อ่าผมขอตั้งชื่อสูตรนี้นะครับว่า เป็น เอ่อ สามตัวนะครับผมนะ สามตัว สามตัวแข็งๆนะครับผมนะ เข้าเกือบทุกงวดนะครับผม สามตัวแข็งๆนะทุกท่านนะนะครับสูตรนี้เนาะ <laughs> ชื่อสูตรนะครับเออ ท่านใดมีชื่ออะไรดีๆก็แนะนำมาหน่อยนะบางทีก็เนาะ คิดไม่ไหวคิด <laughs> ว่ามีหลายสูตรนะมีหลายสูตรเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเอาสูตรนี้มาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาสูตรนี้มาให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าสองตัวสองตัวบนสองตัวล่างหรือว่าเป็นเอ่อสองตัวบนล่างเนี่ยสูตรนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยก็วิธีคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับท่านใดที่นะครับอยู่ทางบ้านเนาะก็สามารถจดสูตรไปได้นะตรงนี้ไม่หวงนะครับผมนะสูตรนะเอาไว้ไปคำนวณที่บ้านได้นะครับผมโอเคนะครับโอเคก็สำหรับตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นหลักแสนบวกแสนนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยบวกหน่วยนะสามบวกเอ่อสูตรที่หนึ่งแล้วก็บวกสามคงที่นะครับถัดมานะผมนะสูตรที่สองเราใช้เป็นหลัก หลักหมื่นนะหลักหมื่นบวกหลักพันเท่านี้เองนะครับเท่านี้เองโอเคนะครับตรงนี้เราใช้เป็นแสนบวกแสนสองบวกสองบวกสามบวกสามบวกสามนะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น สักครู่นะว่านะเดี๋ยวผมขอเขียนไว้แบบนี้แล้วกัน อ่า สองบวกสองได้เป็นสี่เนาะ สองบวกสองได้เป็นสี่สามบวกสามได้เป็นหกบวกสามผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นสิบสามนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอเขียนไว้แบบนี้เลยแล้วกันฮะ สิบสามนะครับผมนะถัดมาตรงนี้เป็นเอ่อสี่บวกสี่เนี่ยได้เป็นแปดนะครับผมโอเคเนาะผลลัพธ์นะครับที่ได้ก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ผมนะครับผมนะเอ่อก็จะดึงนะครับเลขสามนะครับมาไว้ตรงนี้เลยนะครับสามนะฮะสามตรงนี้นะฮะนำมาบวกห้าคงที่นะผมนะได้เป็นแปด แปดตรงนี้บวกหนึ่งคงที่นะครับได้เป็นเก้านะครับผมอ่าถัดมาสูตรที่สองนะครับผมสูตรที่สองเนี่ยเราใช้เป็นแปดนะมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็นำมาบวกหนึ่งนะฮะนำมาบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นเก้านะครับถัดมาตรงนี้เอ่อ เก้าตรงนี้บวกสี่คงที่ได้เป็น อ้าวขออภัย ขออภัยทุกท่านแปด เก้า สี่บวกสี่บวกสี่สักครู่นะครับสิบสามเป็นสิบสามอ่ะโอเคนะครับผมดูสูตรผิดไป <laughs> ถูกแล้วนะจริงๆนะครับถูกแล้วอ่ะโอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะที่เข้ามารับชมกันใหม่นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> อ่ะตรงนี้นะครับถ้าจับคู่นะครับให้ผมจับคู่ใช่ไหมถ้าผมจับคู่เนี่ยเลขโอ้โหจะค่อนข้างยาวนะเพราะว่ามีหลายสูตรนะทุกท่านเนาะ เพราะมีหลายสูตรนะผมเดี๋ยวผมขอเขียนรางวัลที่หนึ่งให้เลยแล้วกันนะผมนะเออนะครับอย่างงวดนี้นะงวดแรกเนี่ยออกเป็น แปดนะครับ สามเจ็ดเนาะ แปดเก้าสามนะครับผมนะเลขนะครับสองสูตรนี้นะถ้าจับชนกันเนี่ยเป็นแปดเอ่อสามแปด สามเก้า สามสาม แปดแปดแปดเก้า แปดสามนะครับเก้าแปดเก้าเก้าเก้าสามนะครับผมนะเลขชนกันหมดเลยนะทั้งสามตัวนะครับอ่าเลขท้ายนะครับผมนะของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นแปดเก้าสามนะแปดเก้าสามนะทุกท่านนะนี่นะครับเลขแปดนะฮะเข้าเลขไหนบ้างเอ่ยนะครับผมทั้งสองสูตรนะฮะเข้าสองตัวนะครับเลขแปดส่วนเลขเก้านะครับเข้าเลขไหนบ้างเอ่ยนะครับเนี่ยฮะชนกันก็มานะครับส่วนหลักหน่วยเป็นเลขสามนะผมนะก็เข้าไปนะฮะเข้าทั้งทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยจับเป็นเลขวินก็ได้นะสูตรนี้นะฮะเข้าสามตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะ โอเคนะครับถัดมาเอ่องวดที่สองนะไปใช้เป็นแปดบวกแปดบวกสามบวกสามบวกสามคงที่อ่ะสักครู่เดี๋ยวผมขอเขียนสามตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องสับสนเนาะ อืมนะครับผมนะท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับบางทีผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์อ่านชื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะตรงนี้อ่าตรงนี้ใช้เป็นแปดบวกแปดบวกสามบวกสามบวกสามคงที่นะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นยี่สิบห้านะครับทุกท่านนะยี่สิบห้านะครับผมโอเคถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นสามบวกเจ็ดเนี่ยได้เป็นสิบนะครับเป็นสิบเนาะอ่าดึงมาเลยเหมือนเดิมทุกท่านอ่ะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวลืม ตรงนี้นะครับบวกอ่าบวกห้าคงที่นะครับ ถัดมาตรงนี้บวกหนึ่งคงที่นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นี่เป็นบวกหนึ่งคงที่นะครับตรงนี้ก็นี่บวกสี่คงที่เนาะ นะครับผมนะอาจจะติดกันก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะตรงนี้จะเป็นห้านะครับผมนะที่นำมาวาง ห้าบวกห้า ห้าบวกห้าคงที่นะครับห้าบวกห้าคงที่ได้เป็นสิบนะฮะเราใช้เลขศูนย์มาวางเอ่อศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่งนะครับผมถัดมาตรงนี้ใช้เป็นเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่งนะครับผมนะ หนึ่งตรงนี้บวกสี่คงที่นะครับผมนะได้เป็นห้านะครับผมนะงวดนี้นี่ออกเป็นสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ สองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับนี่ทุกท่านนะมาหมดเลยนะครับผมนะหลักร้อยนะเป็นเลขศูนย์นะครับ หลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะฮะนี่นะครับที่ชนกันนะครับถัดมาเลขห้านะชนกันนะครับผมนะถัดมาเลขห้าชนกันเนาะ นะครับก็เข้านะครับผมนะเลขหนึ่งชนกันนะฮะเข้าเข้าทั้งสามตัวเลยนะฮะคนละสูตรนะผมนะแต่เข้าเหมือนกันหมดเลยทั้งสามตัวนะทุกท่านนะสองสูตรนี้นี่ผมว่าโอ้โหก๊อตมากเลยนะครับก๊อตมากเลยสามตัวแค่นๆนะครับผมนะสูตรนี้ อ่าสูตรนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเนาะมกรานะครับผมถัดมานะครับผมถัดมาเป็นงวดประจำวันที่สามนะครับเราใช้เป็นสองบวกสองได้เป็นสี่ หนึ่งบวกหนึ่ง สี่เป็นหก หก อ่าเป็นเก้านะครับผมถัดมาตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นแปดบวกหกเนาะแปดบวกหกนะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสิบสี่นะครับสิบสี่นะครับผมเรา ใช้เลขเก้านะครับผมนะที่นำมาวางเก้าบวกห้าคงที่นะครับผมนะได้เป็นสิบสี่นะครับใช้เลขสี่วางสี่บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นห้าเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นเลขสี่เนาะที่นำมาวาง สี่บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับผมนะสี่บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นห้านะครับห้าบวกด้วยสี่คงที่ได้เป็นเก้านะครับผมนะงวดนี้นี่ออกเป็นเอ่อสี่ศูนย์สี่นะครับผมนะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ตรงนี้นะฮะ สี่ศูนย์ศูนย์อ่า ก็งวดนี้นะครับผมนะอย่างที่บอกนะครับว่าสามตัวเนี่ยไม่เข้าแค่งวดนี้งวดเดียวนะสามตัวไม่เข้างวดนี้งวดเดียวนี่นะครับเลขชนกันนะทุกท่านเลขชนกันนะครับ นี่เลขชนกันทั้งสามเอ่อทั้งสามตัวเลยนะแต่มาแค่ชุดเดียวนะครับแต่เป็นเลขเบิ้ลก็มาหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับผมนะเลขศูนย์ไม่มานะผมนะเลขศูนย์ไม่มาเสียดายนะถ้าไม่มาเอ้ยถ้าถ้าเลขศูนย์มาอีกเนี่ยโอ้โหสามตัวเข้ามาประมาณหกงวดนี่ก๊อตมากๆเลยนะฮะสำหรับสูตรนี้ นะครับอันนี้เขาเป็นเลขสี่อย่างเดียวเนาะเป็นเลขเด่นนะครับโอเคถัดมาเป็นงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ใช้เป็นห้าบวกห้าบวกสี่บวกสี่บวกสามนะครับ ก็ผลลัพธ์เนี่ยเท่ากับเอ่อยี่สิบเอ็ดนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอ่ะตรงนี้สักครู่นะจริงๆแล้วศูนย์บวกหกเนี่ยได้เป็นหกนะครับ นะฮะ <coughs> โอเคนะครับตรงนี้ใช้เป็นเลขหนึ่งเนาะที่นำมาวางนะครับ หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่นะครับหนึ่งบวกห้าคงที่ได้เป็นหกนะครับ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับผมอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เราใช้เป็นเลขหกนะที่นำมาวางหกบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกด้วยสี่คงที่ได้เป็นเอ่อสิบเอ็ดนะครับผมนะชนกันอีกแล้วนะท่าน คนละสูตรแต่ก็ชนกันดีๆนะครับนะเลขชนกันโอ้โห นะครับทุกท่านนะเลขชนกันมาสี่งวดแล้วนะครับนี่นะฮะเก้าสี่ห้าสี่ห้าเก้านะครับเลขชนกันหมดเลยอันนี้ก็ชนกันนะครับชนกันหมดเลยงวดนี้นี่ออกเป็นสักครู่นะครับ เก้าเจ็ดสองนะครับหกหกหนึ่งเนาะหกหกหนึ่งงวดนี้นี่เข้าสามตัวนะครับจับเป็นจับไปเป็นเลขวินก็ได้นะทุกท่านนะสูตรนี้นะครับ จับไปเป็นเลขวินก็ได้นะ นี่นะครับเลขหกนะที่เข้านะครับแล้วก็เลขหนึ่งนะครับผมนะเข้าทั้งสองตัวเลขเจ็ดก็ชนนะครับแต่ไม่มานะฮะ นะครับแต่ยังไงก็มาสามตัวอยู่ดีนะผมเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับเนี่ยมาสามตัวมาสามงวดแล้วนะครับอันนี้ก็หลุดไปงวดหนึ่งเนาะหลุดสามตัวนะแต่เข้าสองตัว ถัดมาเป็นงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าเนี่ยเราจะเป็นเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับบวกสามคงที่ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามตรงนี้ใช้เป็นเจ็ดบวกสองนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับผมนะได้เป็นเก้า อ่ะเดี๋ยวเรานำสามนะครับมาไว้ตรงนี้สามบวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นแปดนะแปดบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นเก้าเนาะเนาะตรงนี้ใช้เป็นเก้านะที่นำมาวางเก้าบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสี่คงที่นะครับศูนย์บวกด้วยสี่คงที่ได้เป็นสี่นะครับผมนะอ่ะงวดนี้นะครับงวดนี้นี่เลขที่ออกจะเป็นเก้าเก้าสี่นะครับอ่ะสักครู่เดี๋ยวผมขอเขียนรางวัลที่หนึ่งนะงวดนี้นะครับผมนะเข้าไปเลขอะไรเนาะนี่นะฮะ เก้าเก้า นะครับเลขที่ชนกันเนี่ยเป็นเลขเก้านะครับก็มาทั้งสองตัวเลยเนี่ยเก้านะครับเก้ามาสองตัวเลยนะครับผมเลขชนกันเนี่ยส่วนมากจะมาดีนะครับแล้วก็เลขสี่นะครับผมนะนี่เข้าหมดเลยนะฮะจับเป็นเลขวินก็ได้นะทุกท่านนะจับเป็นเลขวินก็ได้เก้าเก้าสี่เข้าหมดเลยนะทั้งสามตัวนะครับ อ่านะฮะ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูถัดมากันถัดมาเป็นงวดที่หกนะครับงวดที่หกงวดที่หกอ่าเราใช้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกสามคงที่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นสิบสามนะครับผมถัดมาตรงนี้สูตรที่สองก็จะเป็นศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะฮะ อ่ะโอเคทุกท่านตรงนี้ใช้เลขสามมาวางเลยนะครับ สามบวกด้วยห้าคงที่นะครับได้สามบวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นแปด แปดบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นเก้านะครับถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเลขศูนย์นะครับผมนะศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกด้วยสี่คงที่ได้เป็นห้านะครับผมนะงวดนี้นี่ไม่ชนกันเลยเนาะนะไม่ชนกันเลยนะครับผมนะแต่เลขที่ออกเป็นสองนะครับสักครู่ สองศูนย์หนึ่งนะครับ สามศูนย์สามนะครับผมงวดนี้นี่ไม่ชนกันนะครับผมนะแต่ก็มานะครับแต่ก็มาถ้าจับคู่นะครับจับคู่เนี่ยยังไงก็มาหนึ่งชุดนะครับยังไงก็มาหนึ่งชุดเนาะ จับคู่เนี่ยนะฮะก็จับคู่อย่างเงี้ยสองตัวเนี่ยเก้าสี่นะครับผมนะจับคู่อันนี้เป็นหกหนึ่งเนาะหกหนึ่งก็หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับก็จับคู่กันเข้านะ งวดนี้งวดนี้นี่หลุดไปนะครับผมงวดนี้หลุดไปเข้าเลขเด่นอย่างเดียวงวดนี้ห้าหนึ่งนะครับก็เข้านะห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผมนะเอ่อแล้วก็อันนี้เก้าสามเนาะเก้าสามสามเก้านะเข้าตรงๆหมดเลยนะทุกท่านอันนี้เก้าสี่ก็เข้าตรงเข้าตรงอันนี้สามศูนย์ศูนย์สามอ๋ออันนี้เข้ากลับนะทุกท่านนะ เออนะครับถ้าจับกับจับคู่กันน่ะจะได้ประมาณเก้าชุดนะครับเก้าชุด ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเอาไว้เป็นแนวทางประกอบในการซื้อลอตเตอรี่แล้วกันนะทุกท่านนะท่านใดที่ชอบนะครับท่านใดที่ชอบนะ แต่ยังไงก็เข้าสามตัวนะครับ เนี่ยดูดินะทุกท่านนะสามศูนย์สามนะครับก็เข้าสามตัวเนี่ยสามศูนย์สาม เข้าสามตัวอีกนะครับ เออโอเคอันนี้ก็เป็นงวดล่าสุดนะเป็นงวดประจำวันที่สามสิบนะธันวาคมงวดที่ผ่านมานี้หมาดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตรงนี้ใช้เป็นสองบวกสองบวกสามบวกสามบวกสามคงที่นะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสิบสามนะครับ โอเคตรงนี้ใช้เป็นศูนย์บวกหนึ่งนะครับผมนะได้เป็นหนึ่งนะครับเราดึงเลขสามมาไว้เลยนะว่านะได้เป็นเลขตัวเดิมนะผมสามแปดเก้าเนาะถัดมาตรงนี้ใช้เป็นหนึ่งที่นำมาบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นสอง สองบวกสี่คงที่นะครับสองบวกสี่คงที่ได้เป็นเอ่อ หกนะครับผมนะได้เป็นหก เอ่อก็งวดนี้นะครับเอ่อเลขที่ออกเนี่ยเป็นแปดนะครับผมนะอันนี้เป็นงวดประจำวันที่งวดที่ผ่านมานะครับ นะทุกท่านนะชอบตัวไหนรักตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับนะท่านใดที่มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะผมก็เห็นหลายๆท่านนะมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมว่าเลขจะตรงกันหรือเปล่านะทุกท่านนะลองคอมเมนต์ดูนะใครมีเลขอะไรนะครับนะงวดประจำวันที่เอ่อสิบเจ็ดนี้นะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด มกรานี้นะครับผมนะอย่างงวดนี้เนี่ยเลขไม่ตรงกันเลยนะ แต่ไปเข้าหกนะครับนะเลขวิน เนี่ยสองแปดนะครับถ้าจับคู่กันเนี่ยก็แปดสองสองแปดนะครับ แปดสองสองแปดก็เข้าเนี่ยอันนี้ก็หกเข้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะสามตัวเนี่ยทุกท่านนะจากสถิติเจ็ดงวดนะตอนแรกผมนึกว่าหกงวดเนาะจากสถิติเจ็ดงวดนะเข้ามาประมาณนี่ฮะ หนึ่ง สองนะครับอันนี้หลุดสามตัวไปนะ สาม สี่ ห้า หกนะหกงวดนะครับหกงวดนะฮะ หลุดหลุดงวดนี้เป็นงวดเดียวนะครับผมนะสามตัวนะฮะแต้มเดียวเองนะผมนะศูนย์เนาะ โอ้เดินดีมากนะครับเดินดีมากถึงเลขจะไม่ชนกันนะครับถึงเลขจะไม่ชนกันแต่ก็มาทั้งสามตัวนะเป็นเลขวินนะจับไปเป็นเลขวินก็ได้นะทุกท่านนะถ้าสูตรชนกันเนี่ยก็ถือว่ามาค่อนข้างดีนะครับอย่างงวดนี้นี่ งวดนี้นี่เนี่ยเนี่ยนะครับผมนะเลขชนกันก็มานี่เลขชนกันก็มาอันนี้เลขชนกันก็มานะแต่มาเลขสี่อย่างเดียวเนาะอันนี้เลขชนกันก็มาหมดเลยนะผมนะทั้งสามตัวนี่ไม่ชนกันนะนี่ไม่ชนกันก็มาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ชนกันก็มาเหมือนกันไม่ชนกันก็มานะครับผมนะจับไปเป็นเลขวินก็ได้นะทุกท่านนะ <laughs> นะครับผมเออเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะ อืมถัดมาอันนี้เป็นงวดนี้เนาะเป็นงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะธันวาคมนะครับ อ่ะตรงนี้ใช้เป็นแปดบวกแปดบวกแปดบวกสามนะครับผมก็ผลลัพธ์เนี่ยที่ได้เป็นสามสิบห้านะครับทุกท่านนะ สามสิบห้าตรงนี้ใช้เป็นศูนย์บวกสามได้เป็นสามนะครับผมโอเคสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะท่านใดมีเลขนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ชอบเลขไหนนะครับคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวมาดูนะว่าเลขเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะท่านนะตรงนี้ใช้เป็นห้านะครับ ดึงมาไว้ห้าบวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้ใช้เป็นเลขสามมาวางสามบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นสี่นะครับสี่บวกด้วยสี่คงที่ได้เป็นแปดอันนี้เลขไม่ตรงกันอีกแล้วนะท่านนะเลขไม่ตรงกันอีกแล้วนะสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปจับเป็นเลขวินให้นะนะครับผมนะในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจับไปทำเป็นเลขวินให้เพราะว่าหลายๆท่านเนาะขอเลขวินกันเข้ามานะครับผมนะงวดที่แล้วผมก็ไม่ได้จับไว้ให้นะเลขวินนะผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เลขวิน งวดที่แล้วผมได้จับไว้ให้เปล่าไม่ได้ไม่น่าจับไว้ให้เนาะเนาะเออแต่เข้าไปเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะเลขที่ฟันไว้ให้เนาะ ขอให้เดินแบบนี้ ต่อต่อไปแล้วกันนะครับผมนะเลขที่ฟันไว้ให้นะครับผมน่าจะได้รับโชคกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วก็ลองจับไปเป็นสามตัวก็ได้นะทุกท่านนะถ้าจับคู่นะเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหากระดาษแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ <coughs> อ่ะถ้าจับคู่กันนะทุกท่านนะจับคู่แค่สองตัวนะครับจับคู่แค่สองตัวเพราะว่าจับคู่สองตัวเนี่ยมา มาเกือบทุกงวดนะมาเกือบทุกงวดหลุดไปงวดเดียวนะครับแล้วก็มาสามตัวเกือบทุกงวดนะครับอย่างตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าจับคู่กันเนี่ยก็จะได้ประมาณห้า สามนะครับ ห้า สี่นะครับผมนะ ห้าแปดนะครับ ศูนย์สามนะครับผมนะศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดนะครับผมนะ หนึ่งสามนะครับผมนะหนึ่งสี่นะครับแล้วก็หนึ่งแปดนะครับผมนะอันนี้เป็นงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะฮะมกราคมนะครับผมนะหกสี่เนาะทุกท่านเนาะอืมลองจับไปดูนะครับลองจับไปดูหรือว่าจะจับไปเป็นเลขวินก็ได้ห้าห้าสี่นะครับห้าห้าแปดนะครับหรือจะเป็นเอ่อศูนย์สี่แปดนะครับหนึ่งสามสี่นะครับผมนะเป็นไปได้หมดนะครับผมเอาไว้เป็นเลขวินนะครับหรือว่าจะลองจับเอาไว้เป็นเอ่อเลขที่ เลขเอ่อ เลขที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จับมาชนนะครับหรือว่าจะจับเลขมาชนก็ได้เพราะว่าสูตรเนี่ยมีค่อนข้างหลายสูตรนะครับสูตรที่ผมทำไว้ให้อะเนาะทุกท่านเนาะอย่างนี้สูตร อย่างสูตรนี้ห้าแปดสักครู่นะเดี๋ยวผมดูให้ ห้าสี่ห้าแปดหกสอง สองสี่ห้าสองห้าแปด เอ่อแป๊บหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมดูให้สักครู่นะครับเลขที่ชนกันเหรอมีชนกันสูตรไหนบ้างนะครับอย่างสูตรนี้เนี่ยสูตรเอ่อสูตรเลขนำโชคนะครับสูตรเลขนำโชคนี่ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะผมนะมีสี่ชุดเนาะตรงนี้ นะฮะ อ่าเดี๋ยวมีชนชนสูตรไหนบ้างสักครู่นะครับเดี๋ยวผมดูให้ เก้าชุดเก้าชุดสี่แปด ศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งแปดนะครับ อันนี้หนึ่งสี่สี่หก สี่ห้าหนึ่งสี่ นะครับ อืมตรงนี้เขียนผิดนะทุกท่านนะ ทุกท่านตรงนี้เป็นเขียนผิดอันนี้เป็นหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดนะทุกท่านนะ จะไปชนกับสูตรนี้นะครับจะไปชนกับสูตรนี้นะฮะ สูตรนี้นะครับผมนะ หนึ่งเอ่อหนึ่งสี่เนาะ นะครับสูตรนี้หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่นะที่เข้าไป หนึ่งสี่นะครับผมนะที่ชนกันเนาะ มีแค่ชุดเดียวนะที่ชนกัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะพยายามจับมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันว่าสูตรไหนที่เข้าดีๆเนาะอยากให้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับผมไม่ เอ่อจะให้แนะนำยังไงอะว่าถ้าจะให้ตามทุกสูตรเนี่ยก็คงไม่ไหวนะครับเอาตัวที่ท่านชอบอะนะครับผมตัวที่ท่านชอบแล้วก็จับไปดูแล้วกันนะครับถ้าตัวที่ท่านชอบแล้วก็มาตรงเลข ที่ผมทำไว้ให้เนี่ยแล้วชอบเหมือนกันนะก็ลองจับไปดูนะลองจับไปดูนะทุกท่านนะ อืมนะครับผมนะสูตรอาจจะมานะครับหรือไม่มาก็ได้นะผมนะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับในการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะก็ขอขอบคุณมากๆนะที่ท่านใดเนี่ยดูกันจนจบนะครับผมนะผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับโอเคนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ณโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะผมนะสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะฮะ